คุณตาซื้อเลขทะเบียนรถถูกรางวัลที่1รับทรัพย์เต็มๆเมื่อวันที่2เมษายนที่จังหวัดพะเยาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านนายมานิตแก้วใจบุญอายุ65ปีที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งคุณตามีอาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นผู้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่รางวัลที่1ประจำงวดวันที่1เมษายนจำนวน1ใบซึ่งที่บ้านมีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีที่ได้เป็นเศรษฐีใหม่ซึ่งนายมานิตได้นำสลากที่ถูกรางวัลหมายเลข 970618 ชุดที่ 10 จำนวน1ใบมาให้ดูพร้อมกับเพื่อนบ้านและญาติที่มาแสดงความยินดีอย่างคับคั่งนายมานิตกล่าวว่าซื้อลอตเตอรี่ตามเลขทะเบียนรถของเฒ่าแก่ที่ทำงานโดยซื้อกับคนขายในหมู่บ้านหลังจากที่ได้ซื้อแล้วเมื่อผลสลากออกจึงได้ตรวจดูตรงกับเลขที่ตนซื้อจึงแจ้งลูกสาวและญาติพี่น้องให้ทราบจนมีญาติและเพื่อนบ้านมาร่วมยินดีด้วยในฐานะเศรษฐีใหม่6ล้านขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ